สวัสดีครับ ผมมานพินและ feelthai ดอทบล็อกสปอต ดอท คอม นะครับ มีป้ายส้วมอวตารนะครับ อ่า ตอนนี้กำลังเริ่มมาชมส้ม <laughs> ไม่ใช่ชมส้มนะชมส้วมนะฮะ ที่นี่เป็นส้วมโบราณนะครับ อ่า ที่สวนนายดำนะครับ ก็จะมีส้วมประหลาดๆมากมายนะครับ เดี๋ยวเราจะไล่ไปดูนะครับ ผมจะ เก็บภาพส้วมมา ให้ชมกันนะครับ ว่าที่นี่เขามีทีเด็ดเรื่อง ส้วมหรือห้องน้ำหรือสุขาอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้เป็น ส้วมเสมอภาคนะครับ ไปชมกันนะครับว่าเป็นอะไรครับ Toilet for all นะครับ เท่าเทียมกัน ส้วมเสมอภาค
ครับ